สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่กับรถ Mitsubishi Pajero สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับ หน้าจอขนาด เก้า นิ้ว สเปค แรม สี่ รอม หกสิบสี่ ซี พี ยู แปด core นะครับ ตัวนี้ก็ฟังก์ชันเดิมที่รถก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ปุ่ม control พวงมาลัยนะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงแล้วก็ คันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ กดกล้องนะครับ นะครับ เมื่อเข้าเกียร์ถอยก็ทำงานปกตินะครับ กล้องรอบคันนะครับ รุ่นนี้ประมวลผลไวสุดๆนะครับ กดปุ๊บติดปั๊บ แบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องรอ รวดเร็วทันใจนะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ กดรูปไมค์ครับ เพลงลูกทุ่ง แบบนี้ครับ เขาจะพิมพ์ให้เลยนะครับเนี่ย มาดูกันว่าจะไวขนาดไหน นะครับ กดปุ๊บติดปั๊บนะครับ รุ่นนี้ เนี่ยครับ เขาจะทำงานทันทีเลยครับ ไม่ต้องรอ นะครับ
อยากถามไป
นะครับ เขาจะทำงานได้ทันทีเลยนะครับ เมื่อเรากด นะครับ พอกดปุ๊บติดปั๊บ นะครับ ไว ไวสุดๆนะครับ รุ่นนี้ มีแผนที่นำทางนะครับ Google Map กดเข้าไปครับ สั่งงานด้วยเสียงไปเลยนะครับ ไม่ต้องพิมพ์ ชลบุรี เขาจะพิมพ์ให้เลย แล้วก็ ที่สำคัญประมวลผลไวรุ่นนี้
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามทางหลวงชนบท สปหนึ่งพันหก
นี่ครับ ใช้งานสองแอปพร้อมกันได้นะครับ แบบนี้ ดูแผนที่ไปด้วย ฟังเพลงไปด้วยนะครับ สะดวกสบายนะครับ
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามทางหลวงชนบท สปหนึ่งพันหก
นี่ครับ สะดวกสบายบันเทิงทุกเส้นทางนะครับ ตัวนี้ งานติดตั้งเข้ารูปนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟ ตัวนี้มีระบบโชว์ประตูที่หน้าจอด้วยนะครับ เวลาเปิดประตูเนี่ยจะโชว์นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดประตูหน้านะครับ นี่ปิดประตู แล้วก็โชว์แอร์ด้วยนะครับ รุ่นนี้ อ่ากดแอร์ auto ปั๊บนี่จะโชว์ขึ้นหน้าจอเลยนะครับ ปิดแอร์
ฉันคิดว่าฟ้านั้นส่งรักมาให้เจอ ได้เจอเธอ ดูเหมือนฟ้านั้นเป็นใจ
สะดวกสบายบันเทิงทุกเส้นทางนะครับ ประมวลผลไวสุดๆ กดปุ๊บติดปั๊บ ผลงานติดตั้งร้านสิทธิเจริญซาวน์นะครับ สนใจก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ